นิคขั้นสูง อี พี ที่ สี่ หรือ ห้านี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ โดยคลิปนี้เราจะมาใช้เสาเพียงต้นเดียวในการฝึก ซึ่งเสานี้ไม่ใช่เสาพิเศษ ไม่ใช่เสาที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นได้ทันที แต่ต้องอาศัยการฝึกซ้อม และมันจะมีวิธีการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
เอาละครับและตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึก step แรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือการกดฝึกซ้อมบอทอย่างนี้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยยืนนิ่งๆก่อนนะเดิน เข้าไป เรียงตัวอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ก็แค่เคาะแล้วก็เพิ่มความไวขึ้นเนาะ อ่าเคาะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะรู้สึกว่าโอเคระดับหัวมาอยู่ตรงนี้นะเสร็จแล้วเราก็เดินไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้ครับเดินโยกอย่างนี้นะเดินหยุดยิงเดินหยุดยิงเดินหยุดยิง ประมาณนี้เอาให้ชินก่อนอันนี้ถือว่าเราวอร์มนิ้ววอร์มข้อมือเนาะแล้วก็วอร์มทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึกกันต่อเลยกับเสาต้นนี้ครับนี่ฮะเสาที่เป็นคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะโยกยิงปกติก่อนนะครับผมโดยใช้ปืน Vandal เป็นหลักนะคลิปนี้เราจะใช้ปืนอยู่สามปืนนั่นก็คือหนึ่ง Vandal สอง Guardian และสาม Sheriff นั่นเองนะครับอย่างแรกนะฮะอันนี้เราต้องบอกทฤษฎีก่อนนะครับเรายิงเสร็จเนี่ยให้เอาเป้านะครับมาวางไว้ตรงเสานี้ตลอดเวลาครับสมมติว่าผมอันนี้ละเดินซ้ายขวาเดินหยุดยิงเดินหยุดยิงศัตรูโผล่มาทางขวาปั๊บผมก็เอาเป้ากลับมาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมครับเพื่อเป็นการ reset เป้าแล้วก็วางเป้ารอตัวถัดไปนั่นเองอันนี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะรู้นะครับยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยฝึกไว้เยอะๆนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูก่อนไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ผมจะยิงเป็นแถบก่อนนะครับ เห็นไหมผมจะเดินหยุดยิงเดินหยุดยิงเสร็จแล้วก็เอาเป้าเนี่ยกลับมาไว้ตรงเสาเหมือนเดิมนะครับ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะประมาณนี้สิบสองตัวโอ้โหก็ถือว่ายังยังได้อยู่ไม่ได้เล่นมาสองเดือนโอ้โหสุดเลยอย่างที่สองเลยก็คือเราจะยิงเสาก่อนหนึ่งนัดแล้วค่อยไปยิงตัวของบอทนั่นเองครับผม ปึ๊บ โอเคสิบเอ็ดตัวอันนี้คือ basic พื้นฐานสองอย่างที่คุณจะต้องฝึกทุกวันนะครับผมอันนี้ผมยิงได้น้อยมากๆผมยอมรับเลยนะอย่างต่อไปนะครับมันก็จะมีอยู่อีกสาม step นั่นก็คือหนึ่งเลยเราจะยิงแบบ tap ก่อนแบบที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือนัดต่อนัดเลย แบบนี้อย่างที่สองก็คือยิงเสาก่อนหนึ่งนัดแล้วก็ไปยิงแบบ burst ใส่ตัวของ bot อย่างนี้นะครับและอย่างที่สามก็คือการเข้า scope ครับโป๊ะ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  อย่างนี้นะครับฝึกจนชินอันนี้คือ step ของ Vandal นะครับเดี๋ยวเราไปดู Guardian กันต่อเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาฝึก Guardian กันต่อนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้า scope ได้แม่นขึ้นนะครับแล้วก็มีความใจเย็นในการยิงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่ากระสุนแต่ละนัดของเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ full auto ได้และมันมีค่าทุกนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนไหนก็แล้วแต่เนาะขออนุญาตมา step แรก โยกยิงปกติก่อน โอเคก็ได้สิบสามตัวก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับมา ส่วนต่อไปก็คือ scope ครับ โอเคสิบสามตัวอย่างถัดไปก็คือยิงเสาก่อนหนึ่งนัดแล้วก็ไปยิง bot นะครับตาม step นี้ไปเรื่อยๆเนาะทำเหมือนกันกับตัว Sheriff เลยถ้าปืน Sheriff เนี่ยเราก็จะใช้ step เดียวกันนะครับนั่นก็คือยิงแบบโอเคยังไม่ยิงเสานะตอนแรกก็โยกปกติแต่ว่าต้องเอาเป้าเนี่ยกลับมาไว้ตรงเสาทุกครั้งที่ยิงได้นะครับเพื่อเป็นการ reset เป้านั่นเองอ่ะอย่างที่สองก็คือยิงเสาก่อนหนึ่งนัดเนาะที่บอกไป อันนี้จะยากสุดละ โอ้โหไม่ถึงสิบตัวครับถือว่าต้องไปพัฒนาอีกเยอะสำหรับตัวผมเนี่ยนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการยิงโดยใช้เสาเนี่ยเป็นการฝึกนะครับผมซึ่งไอ้เสาตัวนี้ถ้าฝึกทุกวันนะฝึกจนชินเนี่ยรับรองว่าคุณจะยิงได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนและนอกจากนี้ถ้าคุณอยากได้การวางเป้าที่ดีอยากได้การยิงที่แม่นขึ้นนะครับให้ไปเล่นโหมด Deathmatch แต่ถ้าคุณอยากได้ความมั่นใจคุณอยากได้การยิงที่ดีขึ้นคุณไปเล่นโหมด Team Deathmatch นั่นเองครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนนะครับยังไงก็ถ้ามีเทคนิคอะไรเสริมสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ
Dropping smokes. Here we go. Have one of these. Right here.
Right here.
Last player standing.
That's a kill. Refreshing. That's three. Back like I never left.
One enemy remaining.
Spike planted. Thanks, Wings. Right here. Drop in a smoke. We could have ruled this world together. Drop in a smoke. Drop in a smoke. Here! Yeah! I shot somebody. Refreshing.
One enemy remaining.
No charges.
Eight.
Promise me you won't try that again.